ติดหวานพุงยืดไม่ยอมลง แบบนี้ต้องให้โรงพยาบาล เค เอ็ม บี คุณหมอลูกหนูดูแลเท่านั้นค่ะ
เวลาใส่เสื้อผ้าค่ะ เราต้องซื้อเผื่อไม่ใช่เผื่อตัวเองนะคะ เผื่อพุง
เผื่อพุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเราใส่รัดรูปมันจะป่องเหมือนคนท้องอะค่ะ ตอนก่อนท้อง สี่สิบเจ็ด ตอนนี้จะหกสิบอยู่แล้ว ก่อนที่จะตัดสินใจมาเคยดูเคยดูที่นี่ทีหนึ่งแล้วอะค่ะ นานแล้ว ห้าหก ปีแล้วค่ะ แต่กลัวไม่กล้าค่ะ
กลัว
ก็แบบดูรีวิวเยอะๆ คุณหมอลูกหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองดู
พร้อมหรือยังคะที่จะท้องแบน
พร้อมค่ะ
พร้อมสู้นะคะเต็มที่เลยทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะมาแบนอย่างนี้เลยนะคะตอนนี้หน้าท้องยุบจนเริ่มจะเห็นแบบว่ากระดูกซี่โครงคุณพี่เขาแล้วนะตอนนี้
ไม่ต้องกลัวค่ะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อน ที่นี่คุณหมอน่ารัก น้องๆก็น่ารักค่ะ
อืม
พูดจริงไม่ได้โม้ ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหน โรงพยาบาล เค เอ็ม บี คุณหมอลูกหนูเอาอยู่แน่นอนค่ะ เอาดีๆ ใครอยากได้โปรตอนนี้ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะโปรเพียบมาก แล้วเจอกันที่โรงพยาบาลคุณหมอลูกหนู KMBhospital นะคะ